ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV แล้วก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กันในหน้ากิจกรรมใหม่ครับครบรอบ สี่ ปี Anniversary นะครับกิจกรรมนี้นะก็เป็นกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีของ FIFA Online สี่ นะครับ ก็ของรางวัลก็มาสุ่มหาเหมือนเดิมแล้ว คือจุดเด่นคือรางวัลขั้นสูงนะครับให้เราเลือกของเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันนะเดี๋ยวตรงนี้ไปดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับการ์ดนี่คือแบบ แปดพัน นี่ได้ top ร้อย เอ็ม ซี บวกแปดกันแล้วนะครับถือว่า เอาเรื่องนะแต่มากสุดมันอยู่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะใบนี้นะก็ถือว่าได้อยู่ครับมีโปรโมชั่นแลก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เติม หนึ่งหมื่นสองพัน นะได้มาทั้งหมด สองหมื่น บาทนะถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เติม หนึ่งหมื่นสองพัน ได้ สองหมื่น อ่ะโอ้โหแบบ หายากนะมีโปร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยไง อ่าแรกเลย จัดไป นะครับ หมื่นสองพัน ได้ สองหมื่น แรกเลย ก็จะได้เป็นใบเนี้ย เอ็ม ซี สองใบกันเลยทีเดียวนะครับ ได้สองรอบนะครับ ของตรงนี้ให้เลือกก็ใบนี้คงจะต้องเอาเป็น เอาก็ห้านี้ไปก่อนใบหนึ่งนะแล้วตรงนี้ก็เป็น แอล เอช นะครับ ตรงนี้เอาเป็น ยี่สิบ ยู ไปก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนมามาเก้าสิบหก เลือกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะเอา ยี่สิบ ยู นี้ไปก่อน พอมันครบแล้วเดี๋ยวลองมาเป็นเก้าสิบหกดูนะครับ เนี่ยมันสุ่มไปปุ๊บแล้วมันก็ติดอะไรของมันเองก็ไม่รู้นะแล้วก็สุ่มๆไป จะครบแล้วเหลือ บี ที บี ไม่รู้จะครบตอนไหนก็ไม่รู้นะโอเคครบแล้ว โอเคเก้าห้า เอฟเฟกต์สวยนะ แอล เอช อ้าวมันมี เอฟ เอ กับ ICON มาแล้วนี่หว่า กดไป อ่ะได้เก้าสามบวกแปดไปลุ้น อุ้ยเก้าสามบวกแปดสามใบอันนี้มันได้ของไม่ค่อยดีมันต้องเปิดเบิ้ล เปิดทีละให้นั่นเลยอะ แถบสิบไม่ต้องกดหรอมั้ง เพราะเดี๋ยวมันก็ติดมันเองใช่ไหมเอาเก้าห้าพวกนี้ไปลุ้นดีกว่าถ้ามันได้ เอ้านานนั้นเนี่ย เฮ้ย บี ที บี กูไปไหนอะ refresh ก่อนดิ เดี๋ยว บี ที บี กูไปไหนแล้วเพื่อน นานนะเอาจริง โอเคครบ โอเคครับ แอล เอช แล้วก็ต่อไปเป็น ยี่สิบ ยู นะครับกดไป อยากกดสองร้อยสักทีป่ะเดี๋ยวลองสองร้อยสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ไม่เอาดีกว่า ยี่สิบดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจไม่เอา ยี่สิบดีกว่า กดไป เยอะนะไอเวนเยอะนะ เหรียญใช้เอ้ยเก้าหกมาแล้วใบหนึ่งโอเคครบแล้วครับ ยี่สิบยูครับผมพี่น้อง ยี่สิบยูอย่างเดียวเนาะ อยากได้อยากลองเก้าหกอ่ะเดี๋ยวเอาใบนี้สักใบนึงเดี๋ยวไปลองเก้าหกแล้วกันนะ นะครับโอเคเดี๋ยวเลือกประมาณนี้ก่อน อยากลองเก้าหกไงว่าแบบมันขนาดไหน ว่ามันแบบสุดยอดขนาดไหน มันเก้าหกเอาจริงมันมีสิทธิ์ลุ้นนะเว้ยยี่สิบยูก็มีตัวร้อยสิบห้าอะไรก็เยอะนะแต่มันตันอยู่ที่ร้อยสิบห้าไง เก้าหกมันมีสิทธิ์ไปตัวนั้นได้เลยนะเว้ย คนดู เค เก้าห้ามาแล้วไปต่อที่ แอล เอช ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมล่ะเออ บักเขียบ ICON กูยังไม่เปิดไปได้เลยฮัลโหล เปิดไปเรื่อยๆเพลินๆเฮ้ย ICON มา เฮ้ยเก้าห้ามาด้วยเออต้องอย่างนี้สิวะเก้าสาม ยอดพี่น้อง เก้าสามมาเยอะนะแต่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยกูดูทรงแล้ว เค แอล เอช มาใบที่สองแล้วครับ ยังต่ำสามสี่ใบนั้นดูทรงแล้วเนี่ย เก้าสามเยอะมากเฮ้ยครบแล้วเหรอ ยังยังไม่ออกนี่ว่ะ สีมันลายตาโทษทีเพลิน ตาผ้ามัวช่วงนี้ ไปเก้าห้ามาสองใบเอ้ยไอ้เก้าห้านี่ได้ลุ้นด้วยใบเนี้ย ของดีนะเอาจริง คืออยากไปลองใบ เอฟ เอ ด้วยไงว่ามันจะคุ้มขนาดไหนเข้าใจปะ เฮ้ย พี ซี บี พรุ่งนี้มามั้งโอเคต้องให้บ่นนะต้องให้บ่นก่อนไง ไม่บ่นไม่ออกจริงๆว่ะ ไป top ห้าสิบ มันยังเหลืออยู่อ่ะอยาก อ่ะ top ห้าสิบอีกสักใบแล้วกันเนาะให้มันแบบมาเยอะๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่าเก้าหกแล้วกัน โอเค ไป กดไปเพลินๆ เพลินๆเงินหายไปไหน กดเพลินๆเงินหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค กดเพลินๆเงินหมดกระเป๋าแน่เป็นไงล่ะ ยอดจริง แบบกดไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ทำอะไรก็โม้ไปเรื่อยตอนนี้ ทียี่สิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเก้าหกอันนี้ไม่ออกทีนะ เก้าสามมาอย่างเยอะนะเป็นสามสิบกว่าใบแล้วมันดูตรงนั้น เก้าห้าเนี่ยเออเนี่ยอันนี้ของดีเว้ยเดี๋ยวมีสิทธิ์ลุ้นอ่ามาละ แอล เอช น่าจะใบที่สามแล้วใบนี้ นะครับ กดเพลินๆเงินหายไปไหนหมด อุ้ยมาครบ เก้าสามมาเยอะจริง เนี่ยเก้าสามมาอีกแล้ว เอาก็ห้าอีกสักสองสามสี่ใบดิฮัลโหล กดเพลินๆเงินหายอีกแล้วครับ จะหมดแล้วเนี่ย มึงไม่แจ็คพอตสักทีวะ โอเคเฮ้ยโอ้ ICON มา สองใบแล้ว ICON สองใบแล้ว ดีใจไหมเนี่ย แต่เนี่ยไม่แจ็คพอตสักทีนี่คืออะไรอะ โอเค น่าจะสามใบแล้วนะครับยี่สิบ ยู เดี๋ยวไปลองเก้าหกสักทีไหมอยากลองเก้าหกอ่ะ เอาเป็นเก้าหกแล้วกันลองดู เออลุ้นเนี่ยไม่ เอฟ เอ หรอกลุ้น แอล แอล ยี่สิบสอง เอช อาร์ เนี่ยปีที่มันเริ่มเริ่มดันขึ้นไปมันจะเริ่มออกง่ายขึ้นเว้ยจริงๆไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น นะครับ ไม่ลองจะรู้ไหม โอเคโอเคสักใบหนึ่งมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ลุ้นมันถ้าได้ลุ้นจริงต้องสักสองใบนะไอ้ที่ใบเนี่ยใบเนี้ย ถ้าได้ลุ้นจริงต้องสักสองใบอ่ะถึงจะได้ลุ้นจริงๆเว้ย ใบเดียวมันรู้สึกว่า มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มแหละ แต่ลองดูอาจจะถึงสักสองใบหรือเปล่าถ้าถึงก็ดี โอเค โอเคครับอันนี้ แอล เอช นี่ถือว่าโอเคอยู่เอามาเยอะก็ถือว่าได้แต่ใบเนี้ย ถ้าเปลี่ยนลองคิดดิถ้าเปลี่ยนใบเนี้ย แทนยี่สิบ ยู หมดเลยอะคุ้มเปล่าวะ ว่าไม่คุ้มมันดูตรงแล้ว มันปีดีมันก็เนี่ยปีดีมันเยอะเว้ยแต่แบบ ไม่รู้ว่ะ เออ ปีดีมันก็เยอะนะแต่แบบไม่รู้มันจะคุ้มหรือเปล่าไง ใช่ไหมว่ามันจะออกดีขนาดไหนอะไรเงี้ย จะหมดแล้วไอ้เหี้ย ได้รอบเดียวมั้งเนี่ยใบเนี้ย สามร้อยเหรียญสุดท้ายละ ยังไม่ออกเลยเนี่ย ใบสุดท้ายแล้วมั้งอันใบเนี้ยน่าจะ พอดีแหละ โอเคครับ เอฟ เอ ใบเดียวอ่ะมันจะได้ลุ้นบอกว่าใบเดียวอ่ะ กลัวไม่ค่อยได้ลุ้นอะดิใบเดียวอ่ะ เดี๋ยวสองร้อยสุดท้ายเนี่ย เอาไปเอาไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน คืออยากให้มันได้ลุ้นเหมือนกันนะแต่แบบกลัวมันไม่ได้ลุ้นนะดิ โอเค อันนี้น่าจะห้าใบแล้วใบนี้นะครับ แอล เอช มาอีกสักใบดีปะ มีอยู่ร้อยหกสิบกว่านี่น่าจะมาอยู่นะ แอล เอช อะ มาหน่อยครับ โอเค แอล เอช มาอยู่ แปดสิบสุดท้ายจะมาเปล่าวะว่าไม่มาวะใบสุดท้ายนะ ถ้ามานี่คุ้มจัดเลยนะโอ้ไม่มาวะหมดละ อ่าเฮ้ยอยากได้วะ เดี๋ยวเอาเพิ่มไหมสักหน่อยครับ เสียดายว่าจะแบบอยากให้มันแบบออกมาอีกสักหน่อยเนี่ยอยากได้ใบนี้เป็นใบที่สองอ่ะมันได้ลุ้นด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าได้อะไรบ้างนะครับไปดูกันไป โอเคครับรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันว่าการ์ดตังค์ได้เท่าไหร่เนาะไปดูกันไปมีแลกเชลด้วยนะครับ ใช่หรอใบเนี้ยไม่ใช่อะ ห้าหมื่นโอ้โห จะกดไปบึ้มเดียวห้าหมื่นอันนี้ก็ห้าหมื่น แสนล้านแล้วสองใบแสนล้านครับ กดไปเนี่ยแสนล้านแล้วห้าหมื่นสองอัน อีกสองหมื่นสี่ว้า แปดพัน หมื่นห้าวะเฮ้ย ห้าพันมันมาจากไหนวะ นี่ก็สุ่มไป พันถึงหมื่นได้พันเดียว ยอด ร้อยถึงสองพันได้ร้อยเดียว มันเป็นการ์ดจากแลกเชลด้วยไง ร้อยถึงห้าพัน สามร้อยห้าสิบ มันจะสร้างเรทห้าพันไปเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจ สามร้อยเอ็ม ไปสุดท้าย สองร้อยนะครับประมาณนี้ มาครับเก้าสาม สามถึงแปด เจ็ดสิบเอ็ดใบ <laughs> เป็นมาจากไหนอะ เฮ้ยเจ็ดสิบเอ็ดใบเลยเหรอวะมันเยอะเกินนะเว้ยเอาจริง ตุลานมาบวกเจ็ด ไม่เกินร้อยแปดไปเนี่ยอ่ะกดเลย เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปแลกเปลี่ยนออกแล้วกันนะ เจ็ดสิบเอ็ดใบมาจากไหนวะ แล้วมันก็ได้ทรงๆเดิมๆอ่ะมินโยเล่บวกแปดอ่ะ กูเปิดแค่สองรอบพออ่ะ สามรอบพอให้มันพอรู้ว่าได้อะไรมา เนี่ยเนี่ยมันก็มาทรงเดิมมันไม่ปานไปจากไหนหรอกไปจากนี้หรอก ทรงเดิมดูดิ เฮ้ย อี บี เอส ว่ะจะได้ตัวดีเปล่าวะไม่มาหรอกมั้ง ไปไว้หน้ากองหน้า ร้อยสิบโอ้โหไอตัวนี้เห็นไหมมันก็ได้ stat ไม่เกินร้อยสิบหรอกจะดูทรงประมาณนี้แหละอีกสักทีหนึ่งพอละ พอแล้วแค่นี้แหละเฮ้ย เอ็ม ซี เบอร์ห้าโลลงบอง บองบวกแปดร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยแปดเห็นปะมันก็อยู่แค่นี้พอละแค่ เปิดแค่นี้รู้แค่นี้ก็พอละ นาบี้ร้อยเก้าเห็นปะ อย่างมากร้อยสิบแค่นี้แหละครับแค่นี้ก่อน ICON แพ็คสามใบครับ ICON ออนะ ใบแรกลองเชิงก่อนปะ ลองเชิงใบแรกก่อน อังกฤษ พอสโคว่ะก็พอได้นะสามพัน ปาเบิลสองใบเลย ICON อ อาร์ เก้ามาดิ ICON อ อาร์ เก้ามาก็รวยอะแค่นั้นแหละ คุ้มเลยไม่ต้องเปิดละจบ เบิร์กแคมป์ เดนิสเบิร์กแคมป์ ให้ดูสัก กับซีแมนโอ้โหสุดยอด ICON ร้อยเก้า กดไปสองใบเลย อาร์ เก้า อาร์ เก้า เท่านั้น คาซิยาสไอเวน ยาว อาร์ เก้า กูไม่เอาคาซิยาส ยาใครวะโอเว่นโอ้โห มาดริดคู่ ICON แพ็คร้อยสิบ อาร์ เก้า เท่านั้น รู้จัก อาร์ เก้า ป่ะไอ้น้องกดเลยปลาสองใบ เฮ้ย ยูเซบิโอโอ้โหก็พอได้นะยูเซบิโอหมื่นกว่า หมื่นเจ็ดครับยูเซบิโอก็พอได้อยู่ร้อยสิบ กับปีโร่โอ้โหไม่มาไม่ได้นะผู้ชายคนนี้เขาไม่มาไม่ได้จริงว่ะ มาครับ วี ที อาร์ ห้าสิบบวกแปด สองใบ ใบแรกไปก่อน นิ่มๆ แกเล็ดเบล สลาตัน เบอร์ยี่สิบเอ็ดใครวะ สเปนด้วยดาบิดสิบบาทเฮ้ยร้อยสิบร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดเออ สองแสน ขายออกหรือเปล่าไม่รู้แต่เอาราคาไว้ก่อนสองแสนละหนึ่งครับ มาแล้วหนึ่ง ไปใบที่สองกันต่อเลยครับผม มา เบอร์สิบ สเปนอีกแล้วฮวนมาต้าเฮ้ยฮวนมาต้าอีกแล้วเหรอร้อยสิบสี่สี่หมื่น โอ้ฮวนมาต้าก็มีสองตัวแล้วไอ้ดีนี้ โอ้โห มาครับ แอล เอช ท็อปห้าสิบบวกแปด ของใหญ่ไฟกระพริบ ใบแรกไปก่อนหนึ่งใบ ไปครับใบแรก อาร์ เก้า มันต้องมาสักใบแหละวะเอาจริง มันแบบมันมาเยอะขนาดเนี้ยด็อกบาร์ ใบแรกด็อกบาร์ไปก่อนละหนึ่งครับร้อยสิบสามตัวนี้เท่าไหร่วะ สามหมื่นครับด็อกบาร์โอ้โห แอล เอช เหมือนจะเต็มตลาดเลยนะเนี่ยเพราะแบบ คนก็เปิดเยอะเนาะ ช่วงนี้ใครจับจองตัวไหนไปรีบจัดได้เลยนะ ใบต่อไปก่อน อาร์ เก้ากับโรนโดเนี่ย ใครก็ได้ที่แบบบนๆได้ไหม รองเท้าแบบนี้ไม่ใช่ละ สลาตันอิบราฮิโมวิชก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ป่ะแต่ก็ได้อยู่นะ หกหมื่นครับสลาตันก็ถือว่าได้อยู่ โอ้โห พระเจ้ามา อีกสักใบ กดไปครับ โรนโดอ่ะสองโดใครก็ได้ ซี อาร์ เจ็ด เฮ้ย กาก้าไม่ใช่ ที่ยูเซได้อยู่ปะ ยูเซร้อยสิบสี่เท่าไหร่วะห้าหมื่นแปดเลยก็ได้เหมือนกัน แม่งราคามันจะทรงๆประมาณห้าหมื่นกว่าหกหมื่นประมาณนี้ มา สองใบสุดท้ายใบแรกก่อนใบหนึ่ง อ๋อประตูใครวะนอยเออร์ปะ มาเร็วนอยเออร์ร้อยสิบสามอะไรตีบวกประตู นอยเออร์สองหมื่นอันนี้ละอะไร มาใบสุดท้ายครับของ แอล เอช กดไปครับ โรนัลโด อีโด ประตูเฮ้ยโอ้โห ล็อกเกิน นอยเออร์สองตัว โอ้ล็อกเกิน โอ้ น่าเบิ้ลมากเลยสองใบเนี้ย นอยเออร์สองตัว มาครับยี่สิบยู top ห้าสิบบวกแปด ไป สามใบ ใบแรก กดไปก่อน ขาดใครไปไม่รู้ช่างมันกดไปละ เอ็นคุณครูคริสโตเฟอร์เอ็นคุณครูร้อยสิบสองโอ้โหเก้าพันเท่านั้น ห้าสิบบวกแปดสองใบเบิ้ลไปเลย กดไปครับสองใบ มาหน่อยเด้อตัวแพงๆมันก็มีนะแต่ก็เฮ้ยเมสซี่ยี่สิบยู ร้อยสิบห้าป่ะตัวเนี้ย ได้อยู่เมสซี่หกหมื่นโอ้โหมันก็ถูกว่ะแต่ก็ได้นะหกหมื่น เมสซี่ กับใครวะกับ ตุลามอีกแกเปิดยี่สิบยูทีไรไอดีนี้ต้องตุลามตลอดหรือไม่เข้าใจจริงวะ เออประมาณนี้นะครับ เก้าสาม สามถึงแปด เอาไปแรกก่อน ลองเชิงปากดเลย อี บี เอส เบอร์สิบ ซิกเกอร์ซันป่ะบวกแปดป่ะ ร้อยสิบห้า ห้าหมื่นเฮ้ยได้อยู่นะซิกเกอร์ซัน เฮ้ยก็เอาเรื่องนะใบนี้ซิกเกอร์ซันครับ อี บี เอส ดูเหมือนจะไม่มีไลท์แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ ไปใบที่สองเลยสองใบรวด ปีไม่ได้ลุ้นเว้ย อี บี เอส อีกแล้วเบอร์เก้าใครวะ ใครวะ อ๋อไอตัวนี้ อ๋อทำไมวะแม่งได้แค่บวกหกด้วยนะ <laughs> แล้วก็เฮนริกอีกตัวหนึ่ง นะประมาณนี้แล้วกัน วิ่งมาโชว์คนดูหน่อยดิไป <laughs> อย่านะเฮ้ย พี อี บี เอส ไปเกี้ยวเบอร์โอ้โหยี่สิบใครวะ โกมองมันไม่น่าแพงมาโกมองปีเนี้ย ร้อยสิบสามสองหมื่นเฮ้ยก็ได้อยู่นะ รู้สึกว่าเปิดใบเดียวมันคุ้มกว่าเปิดเบิ้ลว่ะ ทำไมทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ มาสองใบ กดเลย รักไก่ไปเลย อย่าเดินนะขอร้องอย่าเดินนะ เฮ้ย เบอร์สองฮาคิมิยี่สิบเอ็ดยูบวกแปดได้ปะ บวกแปดขอบวกแปดดิโอ้ บวกแปดเท่าไหร่วะร้อยสิบสามเอง ทำไมมันเปิดเบิ้ลแล้วมันกากกว่าเปิดใบเดียววะ มาครับ top ร้อย เอ็ม ซี บวกแปด ใบแรก กดไปก่อน ร้อยสิบเจ็ดต้องมาแล้วเพื่อน เบอร์สิบเอ็ดเน็ตเบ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 ็ดสี่แสนเน็ตเบ็ดสี่แสนป่ะสองแสน เน็ตเบ็ดสามแสน เน็ตเบ็ดไปสิ บอกแล้ว บอกแล้วมันต้องมีอะไรดีๆมาบ้างแหละ เน็ตเบ็ดไปสิ โอ้โห เน็ตเบ็ดไปสิ รวยแล้วรวยแล้ว ตลาดน่าจะโล่งแล้วมั้งตัวเนี้ย ใช่ไหม มาอีกใบหนึ่งไป เน็ตเบ็ดมาแล้วหนึ่งครับ ไปครับผม กดเลย เน็ตเบ็ดเอามาเอาโรนัลโดได้ปะ เฮ้ยโอ้โหเบอร์สี่เรียบร้อยแล้วเฮีย กูมันว่ะโอ้โหกูมันก็จะไม่รอดร้อยสิบห้าว่ะเจ็ดหมื่น โอเคโอเค กูมันนี่ก็พอใช้ได้อยู่แต่เน็ตเบ็ดนี่ถือว่าสามแสนนี่ถือว่าได้นะ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะโดยรวมเดี๋ยวไปสรุปคร่าวๆกันว่าได้เท่าไหร่นะ ไปดูกันไป โอเคครับคิดราคากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเตะเราเปิดได้ประมาณนี้เลยนะ เน็ตเวทมาครับตัวเดียวคือบอกได้เลยว่าคุ้มจัดๆนะครับร้อยสิบเจ็ด สามแสนล้านนะครับ โอ้โหอย่างโกงอะตัวนี้ เอ็ม ซี บวกบวกแปดนะครับดาวิดซิบานี่บั๊กขายไม่ออกนะพวกเมสซี่ยูเซอะไรพวกนี้ ยูเซเดี๋ยวน่าจะขายออกเพราะคนเขาใช้กันเนาะปีนี้ ใช้กันได้อยู่ คร่าวๆประมาณนี้นะนักเตะที่เราเปิดได้กันในวันนี้ครับได้มาทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบล้านครับ นักเตะเปิดได้ล้านล้านนะครับโอ้โหเน็ตเบ็ดตัวเดียวกิจนี้คุ้มมากนะใครที่จะเติมแนะนำว่าไปจัดกันได้เลยนะครับคุ้มมากครับ แล้วก็ตังค์หักลบจากที่มีอยู่ได้อีกประมาณหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบหกล้านครับ รวมๆทั้งตังค์ทั้งนักเตะรวมกันนะครับในคลิปนี้ได้มา หนึ่งล้านสามแสนสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบหกล้านครับผม หนึ่งจุดสามล้านล้านครับกิจนี้สองหมื่นบาทเติมหมื่นสองเอง หมื่นสองได้สองหมื่นน่ะ นะครับได้มาหนึ่งจุดสามล้านล้าน รวย เน็ตเบ็ดนี่บอกเลยของจริงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูครับคลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดกันด้วยนะครับทุกคน เจอกันคลิปต่อไปครับ บายบายครับผม
Upside down.